อ้าวน้องก็กินเหรอ อ่า อ่า เอาอะไร
ผมไม่มีตังค์ครับ
ขนมจีบหรือซาลาเปา
ผมไม่มีตังค์ครับพี่
ไม่มีตังค์เหรอ
ครับไม่มีตังค์
ว่า ไม่มีตังค์ไง
ไม่เอา
ขนมจีบ นะ ขนมจีบซาลาเปา อ่า อืม อ่า
สวัสดีครับคุณลุง
จ้า
ขายอะไรบ้างครับ
ขนมจีบซาลาเปา
ฝนจะตกแล้วอ่ะขายได้บ้างยัง
ขายพอได้อยู่ นิดหน่อย
เอาถ้าอย่างนี้ฝนตกทำไงต้องกลับบ้านเลยป่ะเนี่ย
ก็ต้องทนอ่ะ
ก็ต้องทนเหรอ
ต้องทนอยู่
ต้องทนขายให้หมดปกติอันนี้คือขายวันต่อวันป่ะ
ใช่
ไม่หมดทำไง
ไม่หมดก็
ทิ้งเหรอ
ใช่
โอ้ไม่เป็นไรเมื่อกี้มาขอกินฟรีป่ะเนี่ย
อ่า
ปกติแล้วให้กินฟรีเยอะไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
ชีวิตลุงลำบากไหมเนี่ย
ก็ลำบากนิดหน่อย
แต่ช่วยเหลือเขา
ลำบากช่วยเหลือได้
วันนี้ไม่เป็นไรผมช่วยเหลือคุณลุงอะ วันนี้ช่วยเหมาขนมจีบซาลาเปาจากกังนัมคลินิก เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คน อุบล
โอบอนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
56
56แล้วเหรอขายขนมจีบซาลาเปานานยังครับคุณลุง
ก็ 2-3 ปีเอง
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะครับ
ก่อนนี้ทำก่อสร้าง
โอ้ก่อสร้างขายดีไหมครับต่อวันเอาจริงๆแล้ว
ก็แล้วแต่บางวันอ่ะบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี
อันนี้ไปรับมาหรือว่าทำเอง
รับมา
รับมา แล้วทุกวันนี้อยู่กับครอบครัวไหมครับคุณลุง
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลย ลำบากไหมครับอยู่กรุงเทพตัวคนเดียวเนี่ย
ลำบากอยู่ตัวคนเดียว
อืม
สมัยก่อนมันได้อยู่สมัยนี้ ขายของอ่ะ ลุงว่าจะทนอีกก็ปี2 ปีก็จะกลับบ้านแล้ว
อ๋อ ไหวยังไหวอยู่ไหม
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าขอสู้อีกนิดนึง
ขอสู้อีกนิดหนึ่ง
<laughs> ขนาดลุงอายุ เท่าไหร่นะ
60 55
60 55ยังสู้ขนาดนี้เลยคนที่เขามีครอบครัวอายุยังน้อยเขาไม่สู้แล้ว
ผมมีข้อ เขาไม่สู้อ่ะ
คุณลุงอยากฝากอะไรไปบอกคนพวกนั้นไหม
ก็บอกว่าให้เขาสู้
อืม
คนเขาไม่มีกินเราก็ต้องให้เขามั่ง
อืม
เราแบ่งให้เขามั่ง ก็ช่วยเหลือกันไปอ่ะ
อืมไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรไปก็ต้องสู้เนาะ
ใช่ มันไม่มีปัญหาเราก็ต้องสู้
เออ ผมก็เป็นตัวแทนจากกังนัมคลินิกนะคุณลุงขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงสู้ต่อไปขอเป็นกำลังใจส่งให้ทุกๆวันให้คุณลุงค้าขายร่ำรวย
ว่าเราใช่
มีแรงทำมาหากินแบบนี้
จะทำมาหากินแล้วสุจริต
แล้ว แล้วก็เป็นคนดีของสังคมแบบนี้ต่อไป
เรื่อง ใช่
ขอบคุณคุณลุงมากให้กำลังใจั
คร บครับครับ
โอเคสู้ต่อไปนะ
ขอบคุณกังนัมคลินิก